อบจ.นั้นเป็นของเราก็ต้องพวกเราละช่วยกันร่วมมือ สามัคคีมีความกลมเกลียว รวมเป็นหนึ่งเดียวละช่วยกันสร้างชื่อ
องค์การสหประชาชาติได้ประกาศให้วันที่ 9 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล เพื่อรณรงค์ต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบในประเทศสมาชิก ประเทศไทยในฐานะหนึ่งในประเทศภาคีสมาชิกของอนุสัญญา UNCAC ให้ความสำคัญและมุ่งมั่นแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันมาตลอด ดังนั้น รัฐบาลจึงร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตภาครัฐ องค์กรต่อต้านคอร์รัปชัน ประเทศไทย ภาคีเครือข่ายภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ได้จัดงานขึ้น เนื่องในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล ประเทศไทย ภายใต้แนวคิด Zero Tolerance คนไทยไม่ทนต่อการทุจริต ไม่ทำ ไม่ทน ไม่เฉย รวมไทยต้านโกง ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีได้ให้ความสำคัญ และเห็นว่าหากให้การทุจริตคอร์รัปชันขยายวงกว้างออกไป โดยไม่กระทำการใด จะส่งผลเสียใหญ่หลวงต่อประเทศชาติได้ และต้องเปลี่ยนทัศนคติที่ยอมรับคนโกง ให้มาร่วมกันต่อต้าน และไม่ยอมรับการโกงทุกรูปแบบ พร้อมกับมีการกลั่นกรอง ตรวจสอบ ผู้บริหาร สมาชิกสภาท้องถิ่น ข้าราชการ และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกระดับ ให้ทำงานด้วยความรับผิดชอบ และโปร่งใส คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าผลประโยชน์ของตนเอง อย่างไรก็ตาม สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้การแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการคอร์รัปชันให้ได้ผลอย่างยั่งยืน คือทุกคนในสังคมต้องมีค่านิยมที่ถูกต้อง สร้างการรับรู้ค่านิยมตั้งแต่วัยเด็ก และสร้างค่านิยมการต่อต้านการทุจริตในหน่วยงาน องค์กรทุกแห่ง ผู้บริหาร สมาชิกสภาท้องถิ่น ข้าราชการท้องถิ่น และประชาชน ต้องยึดมั่นในหลักธรรมาภิบาล มีจริยธรรม และคุณธรรมเป็นเครื่องมือยึดเหนี่ยวจิตใจในการปฏิบัติงาน การรวมกลุ่ม สร้างภาคีเครือข่าย การเฝ้าระวัง และต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ จะทำให้การทุจริตคอร์รัปชันลดลงได้ และหากดำเนินการอย่างต่อเนื่อง มีความคาดหวังว่าสถานการณ์ทุจริตคงจะลดลงเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติได้ ดังนั้น องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี จึงได้จัดทำโครงการเสริมสร้างความร่วมมือ การป้องกันและต่อต้านการทุจริตในจังหวัดชลบุรี งานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล เพื่อเป็นการแสดงออกถึงการต่อต้านคอร์รัปชัน ภายใต้แผนยุทธศาสตร์ชาติ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ระยะที่ 3 พุทธศักราช 2560 ถึง 2564 ต่อไป ซึ่งในวันที่ 9 ธันวาคม 2564 ณ ห้องประชุมแก้วเจ้าจอม องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี นายนฤทธิ์ นิรามัยวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ เสริมสร้างความร่วมมือ การป้องกัน และต่อต้านการทุจริตในจังหวัดชลบุรี งานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล โดยมีนายวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วย คณะผู้บริหาร บุคลากรองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ผู้แทนภาครัฐ และภาคประชาชนในจังหวัดชลบุรี ร่วมกันแสดงสัญลักษณ์ และประกาศเจตนารมณ์ในการต่อต้านการคอร์รัปชัน ร่วมสร้างสังคมโปร่งใส และปฏิเสธการทุจริตทุกรูปแบบอีกด้วย
อบจ.นั้นเป็นของเราก็ต้องพวกเราละช่วยกันร่วมมือ สามัคคีมีความกลมเกลียว รวมเป็นหนึ่งเดียวละช่วยกันสร้างชื่อ